เลยนี่ตัวแดงเลยของเรา
เจ้า
เป็นส้มแดงเออ
เจ้าเห็นปูน่ะ
เออแล้วนั่งนั่งนั่งเมื่อกี้ไปนั่งไหวแล้วเมื่อกี้น่ะ
เออ
แล้วก็เห็นเห็นเป็นแบบ คือจังคนอยู่ในร่างแล้วน่ะ
เราอยากได้หยังก็
แล้วอยากได้แบบว่า
อยากได้หญ้า
อยากได้งานหรือว่าอยากบวงสรวงอหย่างของเรานะ
เราอยู่ผู้เดียวเนาะ
อยากเออเราอยากสร้างอยากแปลงแล้วว่าน่ะ
ให้จักงวดเถอะ
สิบงวด
โอ้ยได้สร้าง
แต่ว่าได้เก้างวดได้ก็ได้งวดหนึ่งแล้วได้เก้างวดแล้วว่า
เอาสามตัวทุกงวดเด้อบอก
แม่นเอาสามตัว
มันจังได้สร้างไว้
นั่นล่ะเราบอกว่าหูแล้วเราว่าเราเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วเด้ ว่าอยากสร้างตรงนี้มันเรียบร้อยนะ ซื้อไปแล้ว
เจนุชเลย
แม่นเพิ่นก็พร้อมสิให้เฮาแล้ว
ตัวใด ก็เฮ้อพร้อมจะสร้าง
เลขนี่ท้องตัวนี่หนึ่งสี่ถ้าว่าสามตัวนี่พุ่นละรอบวงสรวงก่อนจ้ะ
มั่นใจก็
มันใจสามตัวก็จะว่านำเลยเขาคนให้ดิดิ
หนึ่งกันยายน
จ้ะหนึ่งกันยายน
เอฟ ซี ถึกหลายบ่เจ๊
โอ้
ถึกคักเลยเนาะ
คัก
อืมกับเจนุชเนี่ยนะ
แมน
สามตัวตรงๆเลยเนาะ
สามตัวตรงๆเลยนะ
พิมพ์รอสามตัวนะครับ
คือตรงๆเลยโบ
รับสองตัวได้แล้วตัวได้ก็เจ๊
หนึ่งสี่จ้ะ
หนึ่งสี่
จ้ะ
มือบวงสรวงมีไปค่ะ
ล่อมือก็จ้ะ